สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ เรามาดูนะคะว่าชาวราศีกุมช่วงช่วงเนี้ยคุณเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะสิ้นเดือนเมษาเนี่ยคุณจะเป็นยังไงนะคะ ชาวราศีกุมนะคะ ตัวตนของคุณนะคะ ตอนเนี้ยคุณมีความทะเยอทะยานหนักมาก แล้วก็เป็นคนที่พยายามมองหาอะไรแบบสิ่งใหม่ๆ มองหาอะไรที่เป็นการไกลนะคะ เรื่องฐานะการเงินของคุณตอนนี้ก็ ค่อนข้างต้องสร้างฐานะด้วยตัวของคุณเองนะคะ แล้วก็คุณมีโอกาสนะคะที่จะก้าวหน้ารวมไปถึงว่าตอนนี้คุณเน่ะเป็นคนที่มีความแบบสุขุมลุ่มลึกมากสำหรับชาวราศีกุมนะคะ แล้ว ที่ผ่านมาของคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ที่ผ่านมาของคุณก็มีความอุดมสมบูรณ์ดีเนาะไม่ได้ขัดสนอะไรนะคะ ในเรื่องของ การเพราะว่าไพ่ของคุณเป็นไพ่นี้นะคะ The Empress นะคะ อันนี้คือตัวตนของคุณนะคะ ชาวราศีกุม แล้วก็ที่ผ่านมาที่ผ่านมาช่วง หนึ่งถึงสอง สาม เดือนที่ผ่านมาคุณก็มีความอุดมสมบูรณ์ดีก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ แล้วก็ แต่จริงๆแล้วนะคะ ชาวราศีกุมอีกมุมมุมมึงของคุณน่ะ คุณมีสัญญาณเก่านะคะ คุณน่ะบางคนน่ะอาจสามารถที่จะเป็นอ่ะ เป็นนักพยากรณ์ก็ได้นะคะ จริงมีเป็นนักพยากรณ์ก็ได้ ถ้าคุณจะมาเอาดีหรือมุ่งดีทางนี้ เพราะว่าบางคนอาจจะมีลักษณะว่าปากเนี่ยเป็นอายสิทธิ์มาก เป็นกายสิทธิ์มากนะคะ ชาวราศีกุม รวมไปถึงว่าแล้วคนรอบข้างของคุณนะคะ ตอนนี้เป็นยังไง คนรอบข้างของคุณเนี่ยมีการนำเงิน มีการนำเงินหรือนำสิ่งใหม่ๆมาให้คุณนะคะ อาจจะชักชวนคุณไปทำธุรกิจหรือไปทำบางสิ่งบางอย่างร่วมกันนะคะ ถามว่าสิ่งบางอย่างร่วมกันเนี่ย มันก็เป็นการดีที่จะทำให้คุณเปิดโอกาสให้กับตัวเอง เพราะตัวคุณเองก็เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานนะคะ ที่อยากจะไปทำแต่ก็ให้ระมัดระวังนะคะ การที่คุณไปแบบนั้นนะคะ มันจะมันเป็นสิ่งใหม่ๆเนาะ คุณอาจจะเกิดภาวะความเครียดเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วจะทำให้คุณล้มป่วยไม่สบายได้นะคะ ชาวราศีกุมก็ให้ ไพ่ท่านก็เตือนนะคะ เรื่องในเรื่องของสุขภาพเรื่องของความคิดการสุขภาพร่างกายหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะต้องมีการ เเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆพูดคุยทะเยอทะยานมีความคิดมีความอะไรแบบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ แล้วถามว่าถามว่าจะปรับประสบความสำเร็จไหมอ่ะประสบความสำเร็จนะคะ ก็เป็น Queen of Cup นะคะ ก็ประสบความสำเร็จค่อนข้างดีนะคะ ก็จะมีค่าผ่าสามารถผ่านในเรื่องของปัญหาและความเครียดต่างๆเข้าไปได้นะคะ ส่วนปัญหาอุปสรรคของคุณนะคะ ปัญหาอุปสรรคของคุณนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีนะคะ ไพ่ออกมาค่อนข้างดี เอ่อ แต่จะมีก็แค่เรื่องของความอย่าประมาทก็แค่นั้นเองนะคะก็ให้มีสติแม้จะทั้งเรื่องการทำงานหรือการไปท่องเที่ยวหรือการแบบพบปะพูดคุยผู้คนนะคะก็มีความ ก็ก็มีความสนุกสนานแต่ก็อย่าประมาทนะคะเพราะว่าท้ายสุดอะตัวคุณเองนะคะก็สามารถผ่านมันไปได้แล้วตัวคุณเองก็เป็นแบบ เอาคือปัญหาอะไรทุกอย่างอะถึงแม้มันจะเกิดหรืออะไรอะคุณอะสามารถควบคุมได้และผ่านมันพ้นไปด้วยดีแล้วค่อนข้างออกมาดีเลยนะคะแต่จริงๆแล้วคุณก็กลัวใช่ไหมคะสิ่งที่คุณกลัวคุณกลัวแบบเอ้ยคุณจะขาดเงินขาดสนนะคะไม่ต้องกลัวนะคะหรือถ้าอีกมีมุมนึงถ้าคุณมีเหลือเหลือเฟือนะคะก็ฉันอยากจะทำบุญทำทานอ่ะก็ให้ไปเลยค่ะเพราะว่ามันจะสามารถส่งเสริมบารมีแล้วก็ส่งเสริมในสิ่งที่คุณน่ะปรารถนาได้ให้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะท้ายที่สุดนะคะ เอ่อคุณเองนะคะ เรื่องในอนาคตของคุณอ่ะคุณน่ะ ก็คือให้ทำงานน่ะอยู่เบื้องหลังนะคะ support สนับสนุนบุคคลอื่นให้มากๆนะคะซึ่งก็จะทำให้คุณแบบเขาเรียกอะไรเป็นที่น่าเชิดชูเชิดเอ่อเชิดชูเป็นที่รับนับถือของคนต่างๆนะคะชาวราศีกุมนะคะช่วงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงไพ่ออกมาค่อนข้างดีในสำรับไพ่สิบใบก็มีแค่ไพ่ในเรื่องของเอ่อเรื่องของเนี่ยค่ะอีกเอ่อที่เรื่องของสุขภาพปัญหาสุขภาพเกิดภาวะความเครียดนะคะก็มีอยู่แค่นั้นนอกนั้นดีหมดเลยนะคะชาวราศีกุมในช่วงนี้นะคะจนไปถึงสิ้นเดือนเมษายนนะคะก็ ก็ดูกันต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงสำหรับโชคลาภหรืออะไรของชาวราศีกุมนะคะโชคลาภมีหรือเปล่าเจ้าคะ โอ้โชคลาภนะคะออกมาเดวิลไม่มีนะคะชาวราศีกุมนะคะเอ่อแล้วจะทำยังไงถึงอยากจะให้มีอลองถามท่านเล่นๆดูนะคะปรับเปลี่ยนสิ่งใหม่ๆค่ะ เอ่อปรับเปลี่ยนสิ่งใหม่ๆนะคะ ถึงจะได้สิ่งดีๆเกิดขึ้นโชคลาภไม่มีนะคะถ้าคุณอยากจะได้โชคลาภนะคะให้คุณปรับเปลี่ยนสิ่งใหม่ๆอาจจะแบบทำบุญทำทานหรือปฏิบัติหรืออะไรนู่นนี่นั่นนะคะเพื่อที่จะได้ความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นแต่ท้ายสุดนะคะก็คงท่านก็คงให้อ่ะให้ทำสิ่งใหม่ๆเนาะอย่ามาหวังแต่เรื่องของโชคลาภอย่างเดียวนะคะชาวราศีกุมยังไงตั้งแต่ช่วงนี้จนไปถึงเดือนสิ้นเดือนเมษายนก็ขอให้ชาวราศีกุมมีความโชคดีนะคะ ถ้าสมมติว่าจะถามในเรื่องของสุขภาพสุขภาพไหนที่ ที่ต้องระมัดระวังมากที่สุด จากการเดินทางนี่แหละค่ะสุขภาพจากการเดินทางจากการทำงานหนักล้วนๆเลยนะคะแล้วก็ถ้าเป็นของความรักความรักเราราศีกุมมีอะไรหวือหวาไหมเจ้าขา ความรักดีหรือไม่ดีดีกว่า โอ้ ความรักนะคะอาจจะมีการ เขาเรียกว่ายังไงอะตัดสินใจไม่ถูกจะเรียกจะถ้าใครคบหลายคนอะจะเลือกใคร เลือกยังไงตัดสินใจไม่ถูกหรือบางคนกำลังจะตัดสินใจแต่งงานเอ๊ะฉันจะตัดสินใจแต่งงานดีหรือไม่ดีหรือบางคนตัดสินใจว่าฉันจะมีลูกเอ๊ะฉันจะไปวางแผนมีลูกหรือไม่ดีนะคะแล้ว แล้วมันจะเกิดขึ้นแล้วมันจะดำเนินยังไงอันนี้คือแบบ อ่ะ ก็ผ่านไปได้นะคะก็ไม่มีอะไรก็ขอให้ทำบุญทำทานกับเด็กๆนะคะ หรือก็ ถ้าเป็นคู่รักก็ขอให้ เขาเรียกอะไรซื้อของซื้ออะไรให้กันนะคะ แล้วบทสรุปวิธีการแก้ไขจะทำยังไงก็ไม่ต้องแก้ไขอะไรค่ะก็ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาตินี่แหละ แต่ก็คือให้ใส่ใจกันมากขึ้นนะคะเรื่องของความรักถึงแม้ว่าคุณจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นก็ตามคืออาจจะไม่ดีนะคะอ่าก็ขอให้เอาใจใส่กันดูแลกันนะก็จะผ่านไปด้วยดีนะคะแล้วเรื่องของสุขภาพอ่ะสุขภาพเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะสุขภาพเอ๊ะสุขภาพเดี๋ยวนะ ปัญหาเรื่องของความรักสุขภาพเกิดจากการเดินทางอ่าเกิดจากการเดินทางถามว่าดีแย่ไหมก็ไม่ได้ดีแย่มากอ่ะเรามาดู อ่ะ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีไม่มีอะไรนะคะโอ้แต่บทสรุปอาจจะต้องมีการ <laughs> คือถ้าดูแลไม่ดีเนาะ อันนี้สุขภาพมันออกมามันเกิดจากการแบบมันมันมันถามว่ามันดีไหมมันก็คือ มันก็ดีนั่นแหละแต่คือมันจะต้อง มันจะต้องแบบอ่ะคือมันมีการเฉลิมฉลองมีการเกิดขึ้นมีการกินดื่มมีการท่องเที่ยวมันอาจจะทำให้คุณเป็นอย่างนี้นะคะเป็นคนป่วยไข้ไม่สบายได้นะคะเพราะฉะนั้นน่ะรักษาตัวเองนะคะเรื่องของสุขภาพอย่าดื่มเพราะว่าช่วงเมษาเนี่ยช่วงสงกรานต์คุณต้องดื่มเยอะดื่มอะไรใช่ไหมคะขับรถขับลาให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะชาวราศีกุมนะคะ อ่าเตือนมาแล้วนะคะ เดินทางนะคะเฉลิมฉลองแล้วก็มันอาจจะเกิดบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นได้เพราะนั้นให้ระมัดระวังชาวราศีกุม อ่าเรื่องของ ตัวตนตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงอ่าเอาเรื่องอะไรดีเรื่องของ โชคลาภโชคลาภไม่มีนะคะ อ่าเรื่องของสุขภาพการงาน อ่าการงานโอ้การงานนะคะ ก็เนี่ยค่ะการงานออกมาไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเพราะว่าคุณอ่ะมีการปรับเปลี่ยนทำอะไรใหม่ๆนะคะก็เป็นไปได้สำหรับชาวราศีกุมมันทำให้คุณเครียดได้นะคะแก้ไขยังไงอ่ะทำบุญนิดนึงสถานการณ์เกิดขึ้นตอนนี้นะคะก็คือให้แก้ไขนิดนึงก็คือ เอาความเย็นมันต้องทำงานกับเด็กเนาะจะต้องมีการทำงานกับเด็กหรือคนที่อยู่ในวัยที่แบบ วัยหนุ่มๆแล้วเขามีความเขาว่ามีความเป็นแบบเออความคิดสร้างสรรค์เป็นเด็กแบบอาจจะไม่ได้แบบฟูดฟาดฟูดฟาดอะไรอย่างเงี้ยมากก็คือเป็นคนแบบสโลว์นะคะคุณอาจจะต้องทำงานกับเขาแล้วคุณจะแก้ไขยังไงอ่ะคุณก็ต้องมีการ แอดไซน์งานให้เขาให้ชัดเจนแล้วก็มอบหมายงานให้เขานะคะเพื่อที่งานของคุณจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะชาวราศีกุมเนี่ยช่วงนี้จนถึง เมษายนนะคะการงานอาจจะมีปัญหานิดนึงนะคะแล้วก็ขอให้เพราะว่าต้องทำงานกับเด็กนะคะแล้วก็เป็นเด็กที่แบบอาจจะสั่งอะไรไม่ได้ดั่งใจเราอย่างเงี้ยก็พยายามแอสไซน์งานให้เขาแล้วก็ขยายงานให้เขาแล้วก็เคลียร์กันให้ชัดเจนนะคะก็มีประมาณเท่านี้เนาะชาวราศีกุมอ่าจนไปถึงเมษายนขอให้ชาวราศีกุมโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ